ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญฐนา ดิษฐ์แก้วนะคะตำแหน่งหัวหน้าสาขาการบัญชีคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากค่ะ วิชาที่รับผิดชอบใน โครงการ THAI MOOC นะคะก็คือเป็นวิชาระบบสารสนเทศทางบัญชีนะคะ Accounting Information System วิชาระบบสารสนเทศทางบัญชีเนี่ยนะคะไม่ได้เจาะไปแค่กลุ่มนักบัญชีนะคะหรือนิสิตนักศึกษาเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะผู้ที่ทำงานในองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะคะถ้าเข้ามาร่วมลงทะเบียนกับเรานะคะเราจะมีในเรื่องของความรู้นะคะและก็ได้อะไรมากกว่าที่คิด การเข้าร่วมเนี่ยนะคะมีความสนใจเนื่องจากว่ารายวิชานะคะเราสามารถที่จะให้นักศึกษาได้เรียนออนไลน์นะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ จะอยู่ในที่แห่งใดไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน ให้ผู้ที่สนใจนะคะรวมถึงนิสิตนักศึกษาได้รับความรู้ไปให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อยไปประยุกต์เข้ากับชีวิตประจำวันได้นะคะ